สวัสดีครับน้องฝนสวัสดีคร
สวัสดีค่ะน้
ับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
องฝนสวัสดีค่ะ
ครับผม FC ถามหาหลายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
น้องฝนฝันแม่นครับ ฝันแนวไหนครับงวดวันที่1กรกฎาคมนี่ครับน้องฝน
ฝันเกี่ยวกับรถนี่ล่ะค่ะ
เกี่ยวกับรถ
แม่น
ครับผม
ฝันว่าไป พา ลูกไปเที่ยว
ครับ
ค่ะ ไปเที่ยวบัดนี้ก็มีรถปิกอัปสองคันขับรถตัดหน้าค่ะ
โอ้ครับผม
แม่น แต่บัดนี้บ่เห็นทะเบียน บ่เห็นทะเบียนรถที่เขาตัดหน้าเดะค่ะ
ครับผม
เบิ่งแต่ทะเบียนรถเจ้าของ
อืม
รถเพราะว่ารถเจ้าของนี่ไปตำรถเขา แต่เขานั่นขับรถตัดหน้ามาค่ะ
ครับ
ค่ะ บัดนี้ก็ทะเบียนนี่ก็ไปเปลี่ยนใหม่แล้วค่ะ ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถเปลี่ยนใหม่แล้ว
แม่นค่ะ เป็น 4355 ค่ะ
4355
แม่นค่ะ
ทะเบียนรถเท่าที่
แม่น
ขี่ตัดหน้ากันนี่บ่
แม่นค่ะ ทะเบียนรถเจ้าของค่ะ บ่เราก็เบิ่ง
อืม
หนูก็เบิ่งทะเบียนรถของที่เขา คู่กรณีอยู่ค่ะ แต่บ่เห็นค่ะ
บ่เห็นเห็นแต่
เห็นแต่ทะเบียนรถเจ้าของ
โอ้ครับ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 
ค่ะ ทะเบียนรถเจ้าของนี่ก็ไปเปลี่ยน เพิ่งไปเปลี่ยนมาหว่างได้2 อาทิตย์แล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ก่อนเป็นทะเบียนหยังครับทะเบียนเก่า
ทะเบียนเก่าเป็น 3245 ค่ะ
3245ตัวนี้ทะเบียนเก่าต้องจดไว้นำแหน่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ทะเบียนตัวเก่า 3245
3245
แม่นค่ะ
อันเปลี่ยนทะเบียนใหม่แล้วจังฝันเกี่ยวเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อืมครับผมครับผม
อันนี้ทะเบียนเก่า
เอาทะเบียนเก่า
แม่น
เปลี่ยนทะเบียนใหม่
ตัว 4355 นี่เป็นทะเบียนใหม่ค่ะ
ครับผมคันถ้าเรา
บัดนี้เขาก็เลยบอกว่าในความฝันนั่นก็ไปพ้อผู้หญิงผู้หนึ่ง
ครับผม
เพิ่นย่างมาว่าอีหล่าซื้อลอตเตอรี่เด้อ
ครับ
355 มันก็ตรงกับทะเบียนรถหนูพอดี
โอ้35
355
แม่นค่ะ
อืม
ตรงกับทะเบียนรถหนูอีหลี
อืม
เลาว่าจั่งใดก็ออกเลาว่ามีผู้เฒ่าผู้หนึ่งบอก
โอ้ครับ ผู้เฒ่าบอก3
แม่น
ผู้เฒ่าบอกให้ไปซื้อลอตเตอรี่
แม่นค่ะ 355 ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
355 4355บอกเบิดซุตัวหรือบอกแต่3 4 หรือบอกแต่
บอกแต่ว่า 355
บอกแค่สามตัวเพิ่น
โอ้
ค่ะ
ว่า
355ครับ
แม่นค่ะ
เอาก็ตัดเล่นกันอยู่ในนี้ล่ะ
บอกแต่ 35 ค่ะ
ครับผมจั่งใดอีกบาดนี้ครับ
ก็บ่จั่งใดค่ะ บัดนี้ก็หันมาก็บ่เห็นผู้เฒ่าแม่ใหญ่ผู้นั้นล่ะค่ะว่าจักเพิ่นไปไส
อืม
เพิ่นก็บอกว่าแม่นหายเลย
หายเลย
เพิ่นก็บอกแต่ว่าให้ซื้อเด้ออีหล่าให้ซื้อถิ้มไว้
โอ้ครับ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 ผม
ค่ะ
FC เนาะงวดวันที่1กรกฎาคมพศ2567ครับแนวทางดีๆกับน้องฝนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
4355ครับเดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับน้องฝนขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะน้องฝนขอบคุ
ค่
ับ
ณค่ะ
ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้องฝนครับน้องฝนฝันแม่นครับ FC เนาะทะเบียนรถครับรถชนกันครับทะเบียนเก่าครับ FC 3245 3245ครับบัดนี้เพิ่นก็เปลี่ยนทะเบียนใหม่ครับ FC เนาะ ตัวนี้เป็นป้ายแดงแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นป้ายสีขาวครับ FC 4355 4355เนาะครับเนาะปะทะกับผีผู้เฒ่าครับ FC ผีผู้เฒ่านี่มาบอก355 355เนาะครับเนาะกระตัดเลนอยู่ในนี้ล่ะครับอยู่ในทะเบียนรถนี่เนาะครับเนาะงวดวันที่1กรกฎาคมพศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับน้องฝนเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อยาหันเพิ่งไปใส่ FC มื้อนี้ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ